บรรยากาศแบบนี้นะครับโรงทานแบบนี้นะจ๊ะนี่ เราอยู่ที่วัดบ้านเมืองคลังนะครับตอนนี้ก็เป็นโครงการอบรมศีลธรรมสวดมนต์เย็นทุกวันพระนะครับเวียนทุกวัดในเขตอำเภอพลพิสัยนะครับวัดสุดท้ายจะอยู่ที่บ้านเมืองคลังนะครับนี่มาเพื่อกำลังตั้งนี่ตั้งโรงทานกัน วันนี้พิเศษนะครับวันพฤหัสบดีที่10นะครับ ตา อันนี้ชมรมบาสโลบพลพิสัยนะครับนี่บาสโลบเทศบาลพลพิสัย จ้า
ตอนนี้บรรยากาศ
นี
ภายใน่วัดเมืองคลังตอนนี้แก๊งนางฟ้ามาแล้วจ้า
โอ้โรงทานเศรษฐีเยอะแยะเลยขนมของหวาน
ฟ้าอะไรมานี่ ไอ้โจทย์ข่อยนี่นะมือนี่ข่อยบ่มีแต่ไม่ลอย
นี่ มีน้ำเต้าหู้เต้าหวย
ข่อยมีไม้สายเราเฮ็ดถึงข่อยย่างไปบ่ได้
อันนี้มีกลอยนะครับมีกลอย
ถ้าที่ไปเชียร์กันก็บ่ได้เชียร์หนามือนี่ถ่ายรูปกันก็บ่ได้ถ่ายรูปมือนี่
กลอยแซ่บพี่คน จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า
ย่างไปบ่ได้
นี่แล้วก็มีขนมจากแก๊งนางฟ้าตรงโน้นนะครับ จ้า อ่ะ ต่างมา วันนี้จะเป็นโครงการอบรมศีลธรรมในพรรษาวัดสุดท้ายนะจ๊ะในเมืองพลพิสัยนี่จะเป็นวัดนี่นะครับวัดเมืองคลังนะครับมาแจกจ้าแม่จ้า เสร็จแล้วเสร็จเอาพี่ออมมาตักให้หน่อยมาจ้า แล้วละจ้าแล้วละแม่จ้าจ้า <laughs> ตักให้เลยตักให้เลย ตอนนี้เราอยู่ที่ วัดเมืองคลังนะครับเพิ่นกำลังตั้งโรงทานจ้านี่มีโรงทานเยอะแยะเลยนะครับแอดมินโอลนอสทโอพามาเอาบุญนะครับตอนนี้ก็จะเป็นสวดมนต์ใน ปฏิบัติธรรม วันศีลวันพระนะครับ ก็จะเวียนมาเนาะเวียนมาวัดสุดท้ายจะเป็นวัดมาเรามาเข้าแถวรอไอติมนะครับรอไอติม นี่ได้ไอติมหรือยังลูก จ้า มาเอาไอติมลงทานขอบคุณครับอนุโมทนาครับ จ้ามาเอา <laughs> มาเร็วมาเร็วนี่ได้ไอติมแล้วนะครับนี่ ทางนี้ก็จะเป็นจาก โอ้มีข้าวมีน้ำส้มนะครับแล้วขออ่านป้ายก่อน ร้านไหนล่ะลูกไม่เห็นร้านสุทินเจริญยนต์นะครับนี่อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ
ไม่ลอย
จ้าอนุโมทนาบุญด้วยครับจากร้านสุทินนะครับนี่
แต่สิได้นั่งนี่แล้วผู้ข้า
นะวันนี้เจมาเองเลยนะครับ
ผู้ใดเอาอีหยังมาก็บ่ฝากผู้ข้า
แล้วก็ลงทานรุ่น 13ชุมพลด้วยนะครับ จ้าสวัสดีครับอ๋อนี่มี
ย่างไปหาหมู่อะไร
นี่ถ้ามีกะทิแม่อุ่มด้วยนะครับนี่ แม่อุ่มเจ้าเก่า
เอา
เจ้าเก่าบกสนะครับ
พี่น้องเอาบรรยากาศขอบคุณเจ้าภาพโรงทานเด้อเอาของโรง
จ้า โอ้ยนี่ลงทานเยอะลงทานเยอะ
สุทินเจริญยนต์
จ้า
ร้านสุทินเจริญยนต์ตอนนี้ข้าวกล่องมาแล้วจ้า
ได้แล้วได้แล้ว กินไอติมกินไอติม
เอามาอีกแล้วโรงทานกรรมการมาช่วยหน่อย
ขอบคุณ โรงทานไอติมนะฮะไอติมเนสเล่ของแม่ซอนนะครับ
ของทัดยาแพทย์หญิงด็อกเตอร์จิอาภาไอ
ยายซอนยายซอน
เพียงว่า ทางว่าซ้อมตัวไปแล้วหมอหนึ่ง
วันนี้มาที่วัดเมืองคลังจ้าอำเภอพลพิสัยจังหวัดหนองคายนะครับมีโครงการสวดมนต์ในพรรษาจ้ะ นี่แล้วเรากินโรงทานอร่อยไหมออกัสอร่อยไหม แซ่บบอแซ่บบอบ๊ายบายก่อน กินเยอะๆเลยนี่ออกัสของออกัสหมดเลยขนมก็เต็มเลยนี่ นี่จ้ะ <laughs> เย็นกันนะครับวัดเมืองคลังจะเป็นวัดสุดท้ายเวียนมาจนครบทุกวัดในเขตอำเภอพลพิสัยนะครับนี่ อำเภอพลพิสัยบ้านเฮานี่อ่ะ นี่นะครับโอ้อันนี้มันมีโจ๊กหมอมีก๋วยเตี๋ยว โอ้น่ากินมีแกงเส้น จ้านี่นะครับนี่ครับ นี่โรงทานคุณกองทรัพย์บ้านเมืองคลังนะครับ จ้า มาเอาบุญน้ำกันนะมีโจ๊กนะฮะมีโจ๊กอนุโมทนาบุญด้วยนะครับมีโจ๊กมีข้าวเปียกโอ้อันนี้มีของหวาน จ้าอนุโมทนาบุญด้วยครับจ้าลูกจ้า น้องอ้อมนะน้องอ้อมนักร้องดังเมืองพลพิสัย นี่เอ้ากินอะไรกินอะไรเนี่ยคนนี้เนี่ย <laughs> คนนี้จะเอาอะไรนี่รอ มาก็อิ่มเลยมีทั้งโจ๊ก มีทั้งข้าวเปียกนี่มีโต๊ะให้นั่งกินด้วยนะครับ ก่อนที่จะรอสวดมนต์อ่ะนี่หลายท่านก็เริ่มถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกัน จ้าได้ยังจ้าพี่ <laughs> จ้า นี่นะครับมาสวัสดีจ้าพี่แมนสวัสดีครับจ้า โอ้ยลอดช่องของคุณหมอหมดแล้วมาไม่ทันลอดช่อง จ้า บรรยากาศแบบนี้นะครับโรงทานแบบนี้นะจ๊ะนี่เราอยู่ที่วัดบ้านเมืองคลังนะครับตอนนี้ก็เป็นโครงการอบรมศีลธรรมสวดมนต์เย็นทุกวันพระนะครับเวียนทุกวัดในเขตอำเภอพลพิสัยนะครับวัดสุดท้ายจะอยู่ที่บ้านเมืองคลังนะครับนี่มาเพื่อกำลังตั้งนี่ตั้งโรงทานกัน วันนี้พิเศษนะครับวันพฤหัสบดีที่10นะครับ ตา อันนี้ชมรมบาสโลบพลพิสัยนะครับนี่บาสโลบเทศบาลพลพิสัย จ้า
ตอนนี้บรรยากาศ
นี่
ภายในวัดเมืองคลังตอนนี้แก๊งนางฟ้ามาแล้วจ้า
อ่ะ โอ้ยโรงทานเศรษฐีเยอะแยะเลยขนมของหวาน
ข่อยเด้อมือนี่ข่อยบ่มีแก๊งไฟลอ่ย
นีมีน้ำเต้าหู้เต้าหวย
ข่อยมีไฟฉายเราเฮ็ดถึง
อันนี้มีกลอยนะครับมีกลอย
ถ้าติไปเชียร์กันก็บ่ได้เชียร์
กลอยแซ่บบิโคน จ้าสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีจ้า นี่แล้วก็มีขนมจากแก๊งนางฟ้าตรงโน้นนะครับ จ้า อ่ะ
คณิตศาสตร์ครูเราเขาเกษียณ ความมานะใจบากบั่นนั้นภาคเพียร สอนนักเรียนด้วยความหวังอย่างตั้งใจ แม้บางครั้งน้อยใจในปัญหา สู้อุตสาห์ก้มหน้าตรำทำสดใส ความเรียบร้อยมีในตัวทั่วฤทัย พร้อมจุดไฟนำปัญญาพาสุขเอ่ยขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นการต้อนรับคุณครูอัญชลีอังกุระชาค่ะ
ก็วันเกษียณอายุราชการนะครับของคุณครู มะลิดานะครับแล้วก็คุณครูอัญชลีนะครับที่โรงเรียนอนุบาลจุมพลพลพิสัยนะครับ ก็เป็นงานมุทิตาจิตนะครับ
และในวันนี้นะคะโรงเรียนอนุบาลจุมพลพลพิสัยของเรานะคะได้รับเกียรติจากพ่อเมืองพลพิสัย ในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านถาวรสังฆมานนายอำเภอพลพิสัยท่านประธานในพิธีได้ให้เกียรติกล่าวแสดงมุทิตาจิตแด่ผู้เกษียณอายุราชการขอเรียนเชิญค่ะ
ก็เรียนเชิญท่านนายอำเภอนะครับ ขึ้นกล่าวนะครับ
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมแดงข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวง แห่งไทย สร้างประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมเข้าใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติ
รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาขอ ใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กราบเป็นสอง น้องก้มกราบครู ชี จริงๆเป็นสิ่งที่พวกเราตั้งใจทำขึ้นนะครับ ให้กับทางคุณครูอัญชลีนะครับ และก็คุณครูมาริดานะครับ ตรงนี้นะครับ ก็อยากให้ท่านทั้งสองนะครับ กลับมาเยี่ยมพวกเราบ่อยๆนะครับ
พี่เอาข้าวอีกไหม เลิศ ขออีกวะ ข้าวอีกไหม ข้าวเอาไหม
ขอปั้นดาวให้เป็นดาวโลกที่สดใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก
ไป
หมานหมานเด้อ เอาจากแล้วแต่ว่าคนมีผัวจังเยอะๆอยากไปเบิ่งเลย หมานก็มาหมานก็มาเนี่ยโอ้ยคุ้มค่าราคาโตก็เอาหรอกมาเนี่ยหมานอยากมัน ไม่ได้เจ้าแต่อยากหัวเนาะเอาเจ้าไปเดี๋ยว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  เดี๋ยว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  แม่ไม่เห็นแม่ไม่เห็นเดี๋ยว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  แม่ไม่เห็นบ้างเห็นบ้างเดี๋ยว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  แม่ไม่เห็น ข้างคุณข้างคุณไม่เห็น ข้างคุณข้างคุณ เดี๋ยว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  เอาแม่แล้วไม่เห็นเอาแม่ ไม่ยังล่ะ
มาเอาบุญบ้านโพท่าใหม่นะตำบลบ้านโพนะครับวันนี้หมอลำต้อนรับคณะผ้าป่านะ
เลิกแล้วพัดบนเขา เมื่อพันหาเบาเบา แม่ของเขาเข้าเต็มห้อง
โอ้ จวดจ้าจวดจ้า แซ่บ
ได้ยินเสียงดังตึงตึงเอ๊ะมันคืออะไรอยากมันเท อันเก้าเส้นแต่ยากเต็งเส้นแอวเอง อ้าว แล้ว บอกเข้าใจก็ขาดจากเอวคอยเป็นยา ว่าเป็นดังเส้นจากยอดควายมาฟังก่อนเสียงตัว เอวลันเดาลันเดาลันเดาเอวลันเดาลันเดาลันเดาเอวมันลายเสียงดัง ดังเดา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 เอวลันเดาลันเดาลันเดาเอวลันเดาเดาเดาเอวมันลายเสียงดัง ดัง จะไป หาหมอที่มานอนอยากแก้เดา ว่าอากาศก็ดอกเพื่อน มันละโอ เจ้าปากเสียง ทุกผู้เฒ่า ตัวเห็นเด็กน้อยไว้ต้องไปจับมือกันเจ้านี่ตัวเห็นว่า เห็นว่าตัวอย่างนะ ต้องเขา
วันนี้วันกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ ก็1 ปีมี1 ครั้งนะก็ จัดงานสังสรรค์รื่นเริงนะหลังจากแข่งกีฬากันแล้วก็มารำวงชาวบ้านย้อนยุคด้วยกันนะครับ นี่เป็นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านอำเภอพลพิสัยนะครับ มา
ได้หักเจ้าคนดี ไปสวี จากไป ถ้าคนเขามีก็จะได้ชมชมถ้าคนเขามีก็จะได้ จากไปสวี จากไปสวี ถ้าคนเขามีก็จะได้ชมถ้าคนเขามีก็จะได้ จ้างเกพัทราพรทั้งวง มาเล่นรำวงเอาไม่สนุก จำเสียที่ไปมอง จำที่ยอดไปบ้าง เสียงพี่น้องสมาดาวบอนวางเสียงเด็กตั้งเอาไปจางเสียงเด็กตั้งเอาไปจางจางน้องน้องนอนจะตัดเป็นจางปาง จางปางป่าแดงจางปางน้อยก็ใส่เจ้าบ่น้อยก็ใส่เพียงน้องนั่งบ่ตรงจางอะไรน้อง นั่งขับวงจงอาหูน้ำตาสกุลเนอร์ชาเนื้อสุขใจใจ ดวงจันทร์ทุกยาม เศร้า ขอให้มีความสุขกันทุกท่านทุกคนนะครับเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะอ่านยาวๆกันเลยนะครับผม หมดรอบครับ
อ่าเลยครับ
ขอบคุณครั บขอบคุณทุกท่านครับพักผ่อนเซาเมื่อยเซามีแหงจิบ
อ่ หมดรอบเมาแล้วหมดรอบเมา
น้ำอมฤตเย็นๆกันสักครู่หนึ่งนะครับ
โดนลากขึ้นมานะครับวันกำนันผู้ใหญ่บ้านนะมวนหลายมวนหลาย
วันนี้จองบัตรมาเยอะกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับบัตรนะครับโดยเฉพาะนะครับบัตรเหมา ปึก
มางานสีดำนะครับ ที่อำเภอโพตากนะครับงานของคุณยายปุ่นสุทธิดีนะครับเป็น คุณยายของพี่สะใภ้ของแอดมินนะครับ ก็เลยได้มาทางนี้นะครับมาได้เห็นประเพณีทางนี้นะครับ ทางโพตากนะครับทางศรีเชียงใหม่นะครับอำเภอโพตากนะครับ นี่ครับ เพิ่นกะเข้าแถวเป็นระเบียบเรียบร้อยกันดีแล้วก็ ดอกไม้จันทร์ก็ จะแถวหนึ่งผู้หญิงแถวหนึ่งผู้ชายอย่างนั้นนะครับ นี่เสร็จแล้วก็มารับของชำร่วยนะครับลูกหลานก็รอขอบคุณนะครับท่านที่มาร่วมแสดงความเสียใจในครั้งนี้นะครับ คุณยายบุญหลาย95 ปีนะครับคุณยายปุ่นสุทธิดี ลูกหลานเพิ่นหลายนะครับว่าทางโพตากนี่ บ้านนี่ตำบลนี้จะมี3นามสกุลใหญ่ๆนี่นะครับนี่จ้ะ ก็จะเป็นคุณยายของพี่สะใภ้คนโตของแอดมินนะอายสายแอดมินนะมาเป็นเขยอยู่บ้านนี้นะครับ จ้าแล้วเป็นลูกหลานเพิ่นอยู่นี่ เราก็ถือว่าเป็นพี่น้องกันเราก็ได้มาซอยงานมาร่วมงานนะครับจ้า นี่